เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาทำอิเล็กโตร V2 นะครับผมซึ่งมาอิเล็กโตรก็ 400 แล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยว ที่ผมเล่นฝั่งมารีนเพราะอะไรครับก็เสียค่าหัวครับผมนะ ก็ save ค่าหัวนะครับช่วงนี้ก็เลยเล่นฝั่งมารีนโอเคนะครับไปดูผมทำกันเลยนะครับผมไป โอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ หาจุดเจอแล้วนะครับนี่ผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็มารับ quest กับพอมิงนะคนนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้ภารกิจวิ่งเข้าแมนชั่น30 วินะครับผมเนาะ ก็ผมเกือบไม่ทันนะครับเหลือ3 วิแล้วทุกคนดูไปเลยนะครับผมคือตอนนั้นเผ่ามิงมันเปิดไม่ได้ skill ยังเปิดไม่ได้ครับเพราะว่ามัน ผมเปิดตอนหาแล้วอะครับมันก็เลยเกือบไม่ทันหรอก ครับวิ่งไปเรื่อยๆ นะครับเวลาก็จะค่อยๆหมดไป แต่โชคดีนะครับผมที่ผมอะวิ่งเข้าแมนชั่นทันนะ จังหวะเนี้ยคือโคตรลุ้นอะ นี่นะครับผม แล้วก็เข้าแมนชั่นทันเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวขอกลับไปที่ ABC ก่อนเนาะ มาแล้วนะผมก็ให้มาหาคน เผ่ามิงนะครับผมนะที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับและเขาก็จะขายอิเล็กโตให้เรานะครับผม V2 นะครับก็ใช้เงิน3 ล้านนะครับผมแล้วก็ fragment อีก 5,000 นะ นี่นะครับซื้อมาเลย ครับผมได้แล้วนะครับสำหรับเอ็กโตซึ่งบอกเลยว่าสวยจัดนะครับนี่คือแบบกรงเล็บฟันด้วยนี่แบบรอยเล็บออกมาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปดูตอนผมรีวิว skill กันนะครับผมไปเจอกัน เข้าสู่ช่วงรีวิว skill กันแล้วนะผม skill แรกก็ใช้110 mastery นะครับเดี๋ยวผมขอมาลองกับบอส elite กันเลยนะครับผมนะ ครับ เอามาเริ่มมัน skill 1นะครับผม ขอโชว์ skill 1มา skill 1นะครับเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือมันกรงเล็บแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับนี่ ขอฆ่า elite ให้ตายแป๊บนึงนะครับผมมาเนี่ย skill 1นะ เนี่ยครับผมเป็น skill พุ่งไปแบบนี้ skill 2ก็เป็น skill เอาหัวโหม่งนะอันนี้ skill 3นะครับผมเป็นการแบบกระโดดแล้วก็ปีสายฟ้าออกมานะอันเนี้ย skill 2นะครับทำหัวโหม่ง โอเคเดี๋ยวไปดูตอนผมฆ่าบอส elite เสร็จกัน มาเลยนะครับ skill 1นะดู skill 1นะครับ นี่นะครับการพุ่งแบบนี้เนาะ นะครับ skill 2ก็เป็นพุ่งชนครับ เดี๋ยว มาดูกันอีกรอบนะครับผม นี่ skill 3นะครับ ปึ๊บนี่ครับผม บอกเลยว่าหมัดนี้คือโคตรสวยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเนี่ยมาเจอคลิปหน้านะครับ ซึ่ง เอาว่าคลิปหน้าผมจะอะไรรีวิว spoil นะครับก็จะ spoil นะว่า ดาบ คาเวนดิชเนี่ยจะรีวิวดาบเรื่องเนี้ยครับผมคาเวนดิชก็เดี๋ยวค่อยมาเจอคลิปหน้าไป